We rise up from the dust and claim our throne.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่ผมปังปอนของช่อง LUFFY Channel กันอีกเช่นเคยนะครับเที่ยงคืนนะฮะอีกหนึ่งกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาในค่ำคืนนี้นะครับผมก็ จะเป็นในส่วนของกิจกรรมในส่วนของปืนใหม่เนาะ skin ปืนใหม่นั่นเองนะฮะ เป็นปืน Vector นั่นเองนะครับนี่ Vector คู่นะครับโคตรเท่เลยทุกคนแบบ Eye of Fire นั่นเองนะครับผมนี่ โคตรเท่แล้วก็มีในส่วนของ skin รถโมโคนะครับซึ่งเป็น skin รถอันใหม่เนาะนี่เป็นไง สีม่วงอย่างเท่ทุกคน มานี่นะฮะเป็นกิจกรรมตู้สุ่ม8ทีนั่นเองนะครับผมก็แน่นอนว่ามันมีการันตีนะครับแต่ว่าพี่ก็ว่าน่าจะหมดตู้แหละดูทรงแล้วพี่ก็เตรียมไว้ประมาณ 2,000 เพชรน่าจะไม่เกินนี้นะครับผม ก็กิจกรรมก็เล่นง่ายๆฮะเลือก2อย่างที่ไม่เอานะครับผมออกไปนะครับผม เดี๋ยวพี่เลือกเป็น2อันนี้แล้วกันนะไม่ เริ่มต้นที่9เพชรนะฮะโอเคครับผมเรามีเพชรอยู่ 2,004 เพชรนั่นเองนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ ไปฮะ ฮึบได้ลมมานะฮะ ยังไงก็หมดตู้ ยังไงก็หมดตู้เชื่อพี่ ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องลุ้นอะไรเลย โอ้รำคาญเสียงปืนเหลือเกินถือเลยละกันนี่ ไปฮะ ได้ airborne นะฮะ โอ้ยังจะมาอีก โอ้ ไปครับ เห็นไหม มีโอกาสที่พี่จะได้รถก่อนชัวร์ มันไม่มีทางจะเป็นปืนอ่ะ ตึ้มเนี่ยว่าแล้วต้องเป็นรถ ยังไง จบนะจบด้วย549เพชรนั่นเองนะครับผม ไม่ได้แล้วในส่วนของ skin ปืน Vector คู่นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skin ปืนกันเลยนะฮะ เนี่ยครับผมก็เป็น skin ปืน Vector นะครับผมมันใหม่นั่นเองนะฮะ damage 1ฮะบวกในส่วนของ range 2ก็คือระยะ2นั่นเองนะฮะลบในส่วนของ reload speed นั่นเองนะฮะคือ reload ช้าลงนั่นเองฮะแต่ก็มันไม่มีผลอยู่แล้วล่ะทุกคนนะ นี่สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้แบบว่าเท่เลยทุกคนปกติมันจะถือได้แบบเป็นเดียวเนาะอย่างนี้เนาะ แต่ว่าอันนี้มันจะถือแบบเท่ๆเลยทุกคนนะนี่เป็นไง โคตรเท่โคตรเฟี้ยวทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skin รถกันบ้างนะฮะ นี่ฮะก็เป็นในส่วนของ skin รถนะครับผมนี่ skin รถโมโคนะฮะก็กดสวมใส่ไปก็ เท่ในระดับหนึ่งนะครับสีม่วงก็ค่อนข้างจ้าบเหมือนกันนะทุกคนนะ สำหรับกิจกรรมนี้แน่นอนอ่ะทุกคนมันก็เหมือนการซื้ออ่ะเพราะว่ายังไงมันก็หมดตู้นะสำหรับพี่ก็ยังไงก็ต้องเหมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะ สำหรับพี่ก็ ยังไงก็เกลือยังไงการันตีความเกลือแน่นอนแต่ว่าไม่เกินประมาณ 1,000 1,902 เพชรประมาณนั้นครับ 1,902 เพชรไม่เกินนี้แน่นอนนะฮะหมดตู้นะฮะสำหรับใครที่แบบการันตีว่ายังไงก็เหมาชัวร์ๆยังไงก็ 1,902 เพชรไม่เกินนี้ชัวร์แน่นอนเตรียมไว้ประมาณ 2,000 เพชรโอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้เพราะว่าพี่น่าจะมารีวิว แป๊บเดียวให้น้องๆดูนั่นเองนะครับว่าทั้งหมดมันเท่าไหร่เนาะทุกคนเนาะโอเคฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะฮะพี่อาจจะไม่ได้ทำคลิป ซะยาวยืดนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยอาจจะมีสตรีมเล็กๆน้อยๆยังไงก็ อย่าลืมฝากกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนเนาะทุกคนเนาะอยู่เป็นกำลังใจให้กันยาวๆเดี๋ยวพี่จะ comeback กลับมาแน่นอนครับวันนี้ก็ต้องจากลากันไปแล้วนะครับฝันดีนะครับทุกคนบ๊ายบายจ้า